HSK 3 ชุดที่ 31 20 คำ 1 季节 ฤดูกาล 2 春天 ฤดูใบไม้ผลิ 3 夏天 ฤดูร้อน 4 秋天 ฤดูใบไม้ร่วง 5 冬天 ฤดูหนาว 6 天气 อากาศ หรือสภาพอากาศ 7 气温 อุณหภูมิ 8 暖和 อบอุ่น 9 凉快 เย็นสบาย 10 寒冷 หนาวจัด 11 多云 เมฆมาก 12 阴天 ท้องฟ้าหม่น 13 下雨 ฝนตก 14 下雪 หิมะตก 15 刮风 ลมพัดแรง 16 晴天 ท้องฟ้าแจ่มใส 17 台风 ไต้ฝุ่น 18 暴雨 ฝนตกหนัก 19 干燥 แห้งแล้ง 20 潮湿 ชื้น